หนึ่งนะครับ จุดประสงค์ก็คืออยากให้พิจารณารูป และจะมีคำถามว่ารูปกับตัวจริงอันไหนดูดีกว่ากันครับ <laughs> ไม่ที่พยายามมองคือว่าได้คำตอบตรงนั้นพอสมควรแล้วตรงนี้ฮะคำตอบเป็นไงฮะ อ่า ต้องการสื่ออะไรครับต้องการสื่อว่า วันนี้ถ้าเราสงสัย ว่าไม่รู้คนอื่นคิดอย่างไรเราต้องทำไงครับ ถาม คนส่วนใหญ่ชอบคิดไปเองว่าไม่รู้คนอื่นคิดอย่างไร เวลาเราคิดไปเองไม่รู้คนอื่นคิดไงเราจะคิดบวกหรือคิดลบครับ คิดลบเราก็ไม่กล้าทำนะฮะคำตอบของพวกเราคือรูปบางคนตัวจริงบางคนรูปบางคนตัวจริงบางคนคือมันไม่ได้เรื่องทั้งคู่ ก็เป็นสิทธิของผู้ตอบ หน้าที่ผู้ถามแค่รับข้อเท็จจริง วันนี้แหละครับในการทำงานของเรา เราจินตนาการไปเองเยอะหรือเปล่า ที่ว่าเอ๊ะหัวหน้าจะคิดยังไงนะถ้าทำอย่างนี้ตอบอย่างนี้ลูกค้าจะว่าไงนะ ทุกอย่างสับสนงงงวยไปหมดเพราะเราคิดไปเอง นะฮะและอาจารย์ก็ต้องการสื่อว่าวันนี้ถ้าอยากรู้ว่าความคิดคนอื่นเขาเป็นยังไงก็แค่ถาม แต่ตอนที่ถามแล้วเราต้องยอมรับด้วยว่า ผลที่เขาตอบมา คือข้อเท็จจริง แต่ส่วนใหญ่ที่เราไม่กล้าถามเพราะเราคาดหวังผลลัพธ์ต้องเป็นอย่างที่เราคิด ซึ่งมันไม่ถูกต้อง เราเป็นผู้ทำให้ชีวิตเรายาก และเครียดกังวลไปด้วยตัวเราเองจริงไหมครับ อันนี้คือแนวความคิดอย่างที่บอกนะครับทุกอย่างเป็นเทคนิคที่อาจารย์จะให้ เวิร์กช็อปทุกอันจะบอกถึงจุดประสงค์ เพื่อให้พวกเราหยิบ ไปฝึกฝนได้ด้วยตัวพวกเราเองนะครับค่อยๆเรียนรู้ไปครับทั้งหมดแล้วเดี๋ยวพวกเราจะ ปรับตัวของพวกเราเองโดยอัตโนมัตินะฮะแต่อยากให้สนุกนะฮะอยากให้สนุกอย่างที่บอกนะให้เป็นธรรมชาติของเรามากที่สุดครับ มือข้างเดียวกันไหมครับ อ่าเดี๋ยวลองชูซิอ่าข้อเท็จจริงคือต้องชูดูข้างเดียวกันไหม อ่าข้างเดียวกันนะครับเราชู ด้านไหนให้กับตัวเองฮะ เราชูแบบไหนให้ตัวเองฮะอย่างนี้ถูกไหมฮะ <laughs> อันนี้อ่ะแฟนพันธุ์แท้อ่าไหนชูอย่างนี้ให้เพื่อนหน่อยสิครับ เธอเยี่ยมจริงๆไม่ได้โป้งไม่ได้โป้งเธอเยี่ยมจริงๆอ่า เธอเยี่ยมจริงๆนะครับเธอเยี่ยมจริงๆอ่าพูดด้วยเธอเยี่ยมจริงๆอ่าเชิญเธอเยี่ยมจริงๆ อ่าโอเค ครับ อาจารย์มีรูปนะฮะ แก้วน้ำ ดูรูปแล้วคิดว่าน้ำในแก้วมีแค่ครึ่งหรือมีตั้งครึ่งครับ อ่า แล้วแต่สถานการณ์แค่ครึ่งตั้งครึ่งใครแค่ครึ่งครับ ใครตั้งครึ่งครับ อ่าโอเคอันนี้แล้วแต่สถานการณ์มันหมายความว่าไงฮะ
ถ้าหิวก็แค่ครึ่งเดียว ถ้าไม่หิวก็มีตั้งครึ่งหนึ่งอะค่ะ
ถ้าหิวมากก็คือมีแค่ครึ่งไม่พอกิน ถ้าไม่หิวก็มีตั้งครึ่งเหลือเฟือ อ่าเก่งมากนะครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม หลายคนยังงงอะไรวะเขาตอบมั่วๆก็เก่งมากเก่งมากจริงๆครับต้องการสื่ออะไรครับต้องการสื่อว่าคนเราคิดไม่เหมือนกัน แต่ใครคิดให้เป็นประโยชน์กับตัวเอง ลูกแค่ครึ่งก็ถูกตั้งครึ่งก็ถูกถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นมองได้ทั้งสองด้าน แค่ครึ่งคำคำเดียวกันก็มองที่เป็นบวกกับลบได้ แค่ครึ่งถ้ามองในช่วงของการไปอบรมสัมมนามีแค่ครึ่งยินดีรับอีกไหมฮะ ยินดีรับอีกเพราะงั้นเรามีแค่ครึ่งคือยังเติมได้อีกความรู้ความสามารถของเราถูกไหมครับ ไม่ต้องสนใจคนอื่นฮะสนใจอาจารย์ พวกเราชอบเสียสมาธินะถูกไหมคนเข้าคนออกอาจารย์ยังไม่ได้มองเขาเลย นะฮะเหมือนกันครับตอนเรารับโทรศัพท์ไม่ต้องสนใจใคร สนใจคนที่เราคุยด้วยนะฮะ ตั้งครึ่งกรณีรับงานมานะครับรับงานมา คิดว่าสามารถทำได้ก็คือมีความรู้ตั้งครึ่งแล้ว ถูกไหมฮะรับงานมาปุ๊บความรู้ยังไม่พอแค่ครึ่ง ขอศึกษาก่อนไม่ได้ทำงั้นคิดอย่างไรให้มีประโยชน์กับตัวเราเองใครต้องเป็นคนคิดครับ เห็นไหมฮะคำเดียวกัน งั้นวันนี้ลูกค้าโทรมาขออนุญาตนะครับ วีน รู้สึกไงครับ ดีมากเลยผ่านด่านมาได้ ได้ไหมครับ ไม่ได้ชินชานะฮะ ผ่านด่านนะฮะอาจารย์ใช้คำว่าผ่านด่านไม่ได้บอกว่าชินชานะฮะ อ่า อ่าอย่างนี้ให้เลือกคำพูดถูกไหมฮะอาจารย์มาพูดถึงตรงนี้ชินชารู้สึกชินชาอยากเจออีกไหมฮะ เจอก็ได้ไม่เจอก็ได้ชีวิตฉันเป็นอย่างนี้แหละ นะกับอาจารย์ผ่านด่านมาได้หืมถ้าเจอยากกว่านี้จะยิ่งเป็นไง ยิ่งสุดยอดเลยนะอาจารย์ไปสอนหลักสูตรนะครับ เจอแบบ ร้ายๆแรกๆนี้ วันนี้ชีวิตฉันโชคดีจริงๆได้ผ่านด่านทดสอบที่ยากขึ้นไปอีกนะครับเคยไปสอนการไฟฟ้านครหลวงจำนวนคนมากกว่านี้อีกนะครับคนที่เรียน วิศวะทั้งนั้นนะครับและอายุมากกว่าอาจารย์ทุกคน สอนเรื่อง leadership โอ้ leadership สอนคนที่มีอายุมากกว่า แล้วก็เป็นวิศวะทั้งนั้นอาจารย์ก็วิศวะนะฮะและอาจารย์ก็อายุมากแล้ว นะครับอาจารย์อายุสี่สิบเก้าแล้ว กะแล้วนะฮะมีคนต้องบอกกะแล้ว <laughs> มามาครั้งที่แล้วมีคนบอกแหมใกล้เคียงเลย คือคือนึกในใจอยู่ประมาณนี้อยู่พอดีนะใกล้เคียงอันนี้ก็มีกะแล้วอยู่นะมีเสียงกะแล้วขึ้นมานะฮะอ่ะ งั้นรูปเดียวกันนะครับมองได้หลายมุม คำพูดเดียวกันเอาที่เป็นประโยชน์กับตัวเราเถอะครับนะครับอ่า บึ้งหรือยิ้มครับ อ่าเวลาเราบึ้งกังวลเครียดยิ้มได้ไหมฮะ ทำไงครับ หมุนคอ เราก็จะยิ้มได้เลยนะฮะง่ายๆนี่แค่นั้นเองนะฮะ รูปอะไรครับ ผู้หญิงก็ได้แม่มดก็ได้โอ้โหเก่งมากเลยพวกเรานะฮะหัวหน้าเราเป็นผู้หญิงหรือแม่มดฮะ อาจารย์อยากให้ตอบเลยดีกว่า อยากให้ตอบเลยดีกว่าตอบยากนะฮะตอบยากอ่าครับ อะไรนะอ๋อมีคนมองไม่เห็น มองไม่เห็นเหรอฮะ อ๋อมองไม่เห็นว่ารูปอะไรอ่านี่ไงผู้หญิงนี่คางเขานี่จมูกนี่ตา เห็นไหมเขากำลังหันหน้าอย่างนี้ ถ้าตรงนี้เป็นจมูกอันนี้เป็นปากอันนี้เป็นคางอันนี้ก็จะเป็นแม่มดเห็นไหม เห็นยังครับ มองยังไงอ่ะเพื่อนที่เห็นแล้วช่วยบอกอีกคนหนึ่งหน่อยที่ยังไม่เห็น นี่จมูกนี่ปากเขาถูกไหมฮะนี่คางเห็นไหม อ่าเนี่ยแค่นี่นี่ผมคนแก่ฮะผมแม่มด เห็นไหมฮะเห็นไหม เห็นไหม ไม่เห็นเห็นไหม เห็นนะบอกเพื่อนหน่อยได้เห็น เห็นไหมอ่านี่อันนี้อันนี้ผมนะอันนี้ผมแม่มดนะอันนี้จมูกแม่มดอันนี้ปากแม่มดเนี่ย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงสาวนี่ก็ผมเขานะแล้วก็นี้ตาเขาเห็นไหมนี่จมูกอันนี้ก็คาง คางคาง นะโอเคนะเห็นแล้วนะครับจะได้ไม่ไม่กังวลคืนนี้นอนหลับนะครับ โอเค คืนนี้นอนหลับกันทุกคนนะฮะอ่าจะมีคำถามครับ ใครรักตัวเองบ้างครับ โอ้โห ทุกคนเลยนะฮะ เอาเอาเดี๋ยวถามคนนี้หน่อยรักตัวเองใช่ไหมฮะเมื่อกี้ยกมือไหมฮะ โทษทีครับเคยทำร้ายตัวเองไหมฮะ ไม่เคยเลยเดือนหนึ่งสักกี่ครั้งฮะ วันหนึ่งกี่ครั้งครับ วันนี้เพิ่งตื่นยังไม่ได้ทำอะไร นะครับ ก็ ปกติเราหงุดหงิดบ่อยไหมฮะ บ่อยหงุดหงิดนี้ทำร้ายตัวเองไหมครับ ไม่เหรอฮะอ๋อชอบเหรอฮะอ๋อเป็นยาบำรุงเหรอฮะ เอ๊ะมาถูกคลาสหรือเปล่า <laughs> นะฮะเราทำร้ายตัวเองโดยไม่ได้เจตนาอยู่บ่อยๆนะครับโดยการทำให้อารมณ์เชิงลบ อยู่กับเรานานเกินไป เราห้ามอารมณ์เชิงลบไม่ได้ถูกไหมครับเราห้ามไม่ได้